สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เมยพาเพื่อนๆมาชมผ้าไหมมัดมีย้อมสีธรรมชาติกันนะคะเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะพื้นนี้เส้นยืนย้อมครั้งเส้นพุ่งย้อมเขทับครั้งนะคะมัดขาวโอบเขลงครั้งนะคะสีจะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นผ้าสามตะกอไหมบ้านพุ่งยืนนะคะทอเครือเหยียบหาะนะคะเพื่อนๆเส้นยืนย้อมครั่งนะคะเส้นยืนย้อมครั่งนะคะเพื่อนๆสีธรรมชาติไหมบ้านพุ่งยืนอันนี้ด้านในนะคะอันนี้ด้านนอกนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ